ตายให้หมดไปตายกันให้หมด
ผมทำได้พก
แพนโดล่า
สวยงาม
ระวังระวังแม่งซับแม่งซับอยู่แล้ว
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
สวย
ไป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 
เก็บภาพพี่เต้
อาตมามาแล้ว
อาตมามาแล้ว
หลวงพี่ฟุ๊ก
ของพี่ฟุกมาดิ
หลวงพี่เข้าชาร์จแล้วอยู่ไหน
เงียบๆเลย เฮ้ยอย่าเกรียนอย่าเกรียนไม่ดีไม่ดี
โอ้
โอ้ย ว้าวว้าว
สีไฟท่านเอเต็มเลย
เทีเด็ดนี่อ่ะอยู่ที่แพนโดล่า
สีไฟ
ว้าว
บันไดใหญ่
ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่
แฟดไว้
ให้มันเดินลงมาให้มันเดินลงมาให้มันเดินลงมา
Shot the best ครับ
โดนนะ
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
เจ็บ
แล้ว
The best the best โอ้ย
ชิบหายแล้วบอกบอกไปแน่ไหม